สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะวิกกี้จะมาทำ คลิป ย้อมสีผมนะคะ ผมงอกขึ้นนะคะ วิกกี้ก็จะ ย้อมเองนะคะ โดยใช้เนี่ยค่ะยี่ห้อนี้ Clairol ใครถามว่าวิกกี้ใช้ ยาย้อมผมยี่ห้ออะไรนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็สีนี้ เขาบอก Grey Busters ใช้สองกล่องนะ อุปกรณ์ อันนี้เขาเรียกว่า ช่วยทำให้สีมันออกมากขึ้น ก่อนอื่นนะคะทาเนี่ย มันเป็นน้ำมันออยล์ เพื่อไม่ให้สีติด ตามผิว ถ้าเกิดว่าสีผมมัน ที่เราย้อมมันติดมันจะได้เช็ดออกง่ายค่ะ ไม่เละ คุณผู้ชมคะ นี่นะคะ หลังจากที่พ่อลูกสองพ่อลูกเขาช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันย้อมออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เราจะเอาทิ้งเอาไว้ประมาณ สามสิบห้านาที กี้ทำความสะอาดก่อน คือนะคะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้วิกกี้ไม่ได้ถ่ายว่าเพราะว่าสองพ่อลูกเขาไม่ให้ถ่ายนะ <laughs> ก็ตามนั้นคุณผู้ชมแล้วก็ที่มันเลอะๆนะคะเราก็ต้องเช็ดออกตามหน้าผากเรามันจะได้ไม่ติดนะ เมื่อกี้นี้ที่เราทาน้ำมันเอาไว้อะมันก็จะช่วยทำให้ ไม่ติดกับผิวเราเห็นไหม โอ้แสบๆคันๆมากเลยคุณผู้ชมตัวนี้ แสบๆคันๆมาก มันยุกยิกยุกยิกยุกยิกอะ คอยดูนะคะว่า มันจะออกมาสีไหน เมื่อกี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นสีทองอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นสีอะไรก็ได้ขอให้มันปิดผมขาวเรานะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราทิ้งเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นพอครบเวลาเดี๋ยวกี้จะไปล้างออกแล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
Oh, oh, okay. Did you look at the E L D one yet? Oh, well, let's look at it. Let's look at it. Um, video on how to define. Okay, let's see. Oh no. Oh, look, this one says E L D. I found um, so let's do this one. You let's watch the video on I think you might have to put in the presentation mode and just go
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ก็แบบดูสองพ่อลูกเขาสอนกันทำการบ้านนะคะก็คือฟ้าใสมีการบ้านคุณนเรนก็ไปสอนนะคะ ฟ้าใสบอกว่าห้ามถ่ายรูปเขานะคะ วันนี้นางไม่มีอารมณ์ก็เลยไม่ได้ถ่ายนางเลยค่ะ เอาละค่ะในขณะที่รอให้ครบสามสิบห้านาทีวิกกี้มาทำกับข้าวให้สองพ่อลูกดีกว่านะคะเดี๋ยววันนี้วิกกี้จะทำไข่พะโล้นะคะเห็นว่าวิกกี้ทำไข่พะโล้หน้าตาจะเป็นยังไงนะคะรอชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหมูสามชั้นซื้อมานะคะเดี๋ยวเราจะ ทำไข่พะโล้กับหมูสามชั้นเนาะ เดี๋ยววิกกี้ตั้งกระทะตั้งหม้อเอาไว้นะคะ เปิดไฟ สับกระเทียมนะคะเดี๋ยวก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะคะ ใส่น้ำมัน เดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมนะคะแล้วก็เจียวหมูนะคะ คือเอาหมู คั่วนิดนึง มันจะได้แบบว่ามีกลิ่นหอม อันนี้ก็คือไข่ที่วิกกี้ต้มเอาไว้แล้วนะคะต้มตั้งแต่เมื่อคืนแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะวิกกี้จะใช้ผงพะโล้เนี่ยนะคะเขาเรียก Chinese Five Spice Blend นะคะ พะโล้ powder ตาโลโบนะคะ
Just yell if you want my help.
อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะหั่นให้มันได้พอคำนะคะ พอเวลาเราตุ๋นไปแล้วมันจะเล็กลงเนาะ เดี๋ยวเกี่ยวไปล้างนิดนึง คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ลงไปในหมูเลยนะ คุณผู้ชมคะพอมันเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือด ผุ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 นะคะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ บอกว่าสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปสองช้อนก่อนแล้วกัน เราค่อยชิม ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าถ้ามันเค็มเราแก้ไม่ได้ แต่ถ้ามันจืดเราใส่ได้ทีหลังนะ เติมได้ทีหลัง ใส่แค่นี้พอ แล้วก็หรี่ไฟลงนะคะ ให้มันอยู่แบบประมาณประมาณสาม ไม่ต้องปานกลางนะคะ ลดต่ำลงมาจากปานกลางสักนิดหนึ่ง ชิมรสชาตินิดนึงนะคะ อืม ได้รสชาติหวาน แล้วก็ ยังจืดอยู่นะคะ ถ้างั้นเราก็ใส่เกลือได้อีก ค่อยๆใส่นะคะ เกลือ คุณผู้ชมคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟอ่อนสักชั่วโมงหนึ่ง ใส่ไข่ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะวิกกี้ก็ครบเวลาจะไปล้างผมออกแล้วนะคะ ก็ในขณะที่วิกกี้จะไปล้างผมออกนะคะเราก็ปล่อยให้น้ำเนี่ยค่ะต้มพะโล้มันเคี่ยวไปนะคะ จนกว่าอะหมูจะนิ่มนะคะ เอาละค่ะ เราไปอาบน้ำแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะ ล้างผมออกมาแล้วนะ เป็นยังไงสีแบบ light มากแบบ ผมขาวหายหมดเลยนะคะ แล้วก็แบบ สีอ่อนกว่าที่คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าวิกกี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้สีอ่อนอย่างนี้นะ แต่ก็สวยถูกใจ นะ อันนี้แค่สระวันแรกมันก็ยังไม่ออกมานะคะ เดี๋ยวกี้จะไดร์ให้แห้งนะคะ แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าใครถามยี่ห้ออะไรนะคะ นี่ค่ะยี่ห้อนี้ Clairol ไม่รู้ที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะแบบเนี้ย สี Grey Busters นะคะ สี่สิบสอง N H L N เดี๋ยวเป่าผมให้แห้งก่อนนะ น้องฟ้าใสบอกจะหนีบให้นะคะ